พูดในศาลแล้วร้องไห้ตลอดเวลา ศาลตรวจหลักฐาน Forex-3D ใบเตยร้องไห้ตลอดในบัลลังก์ขณะดีเจเมนช่วยปลอบคอยซับน้ำตา เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 11 กันยายน ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex-3D หมายเลขคดีดำ989 2566 ที่พนักงานอัยการคดีพิเศษ 5 เป็นโจทยื่นฟ้องนายแดรันยังฮุยไซกับพวกรวม 7 คนข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยวันนี้เจ้าหน้าที่ได้เบิกตัวนางสาวสุธีวรรณกุลชร หรือทวีสิน หรือใบเตย นายพัฒนพลกุลชร หรือดีเจแมนอายุ 40 ปีสองสามีภรรยาคนดังรวมทั้งนายแดรันยังฮุยไซที่เป็นหนึ่งในผู้ต้องหารายสำคัญกับพวกรวม 7 คนมาศาลในวันนี้ด้วย โดยมีครอบครัวและญาติพี่น้องที่มาให้กำลังใจ ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศในห้องพิจารณาดีเจแมนและใบเตย ในชุดผู้ต้องขังมีรูปร่างที่ดูผอมลงดำคล้ำลงใบหน้า และแววตาเศร้าหมองระหว่างนั่งรอศาลลงบัลลังก์ห้องพิจารณาใบเตยก็ร้องไห้ตลอดโดยมีดีเจแมนคอยโอบกอดกุมมือเพื่อปลอบโยนและคอยซับน้ำตาให้ นับว่าเป็นการเจอหน้ากันอีกครั้งหลังจากไม่ได้เจอกันมา2 เดือนนับจากนัดตรวจพยานครั้งที่แล้ว ส่วนนายแดรันยังฮุยใส่สามีของนางแบบสาวซาร่าคาซิงกินีที่มาให้กำลังใจ ผู้เป็นสามีนายแดรันดูซุบซอมลงเล็กน้อยดูดีใจเมื่อเจอซาร่ากุมมือพูดคุยกันทั้งนี้ซาร่ายังช่วยดูเอกสารและอธิบายเนื้อความให้ฟัง เนื่องจากนายแดรันเป็นชาวต่างชาติที่ภาษาไทยไม่เชี่ยวชาญนัก และทั้งคู่ก็ยังกุมมือให้กำลังใจกันกระทั่งถึงเวลาศาลลงนั่งบัลลังก์แล้วซาร่ายังคงได้นั่งข้างนายแดรันสามีเพื่อช่วยดูเอกสารแปลอธิบาย และพูดคุยกับทนายแทนสามีเป็นระยะระยะ ซาร่าได้ออกมาเปิดเผยสั้นๆว่าวันนี้ตนมาทำหน้าที่ผู้ช่วยล่าม และผู้ช่วยทนาย เนื่องจากนายแดรันฟังภาษาไทย ที่เป็นภาษาทางการภาษากฎหมาย ไม่เข้าใจและไม่สามารถอ่านภาษาไทยได้เลย จึงต้องคอยแปลให้เพื่อจะได้ไม่เข้าใจคลาดเคลื่อน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านัดตรวจหลักฐานวันนี้ศาลไม่อนุญาตให้บุคคล ที่ไม่เกี่ยวข้องกับพวกจำเลยเข้าร่วมฟังการพิจารณายกเว้นทนายความและญาติพี่น้องที่สามารถเข้าร่วมรับฟังการพิจารณาได้